ครับผมสวัสดีงามๆกันอีกแล้วครับพี่น้องครับผม เจอเจอกันอีกแล้วสำหรับช่อง Street Food on Tour นะครับผม วันนี้ก็มีเมนูเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วครับผม ครับเรามาดูกันครับวันนี้เป็นเมนู อันนี้เลยครับผมพี่น้องว่าอย่างครับฮวกครับผมฮวกลูกอ๊อดตัวน้อยๆ <laughs> เมื่อนี้เราจะมาเฮ็ดอ่อมฮวกนะครับเนาะ เขาก็มาเบิ่งเครื่องปรุงกันเบิ่งอันตัวเป็นน้ำพริกซะก่อนตัวเป็นตำน้ำพริกตัวนี้ก็ ตะไคร้พริกแล้วก็กระเทียมใส่ไปหน่อยนึงกันคาวนะครับไปดับคาวเนาะครับผม แล้วก็หอมหอมใส่ไปหลายๆเลยครับผม แล้วแต่ผู้มักเนาะวะ แล้วก็น้ำปลาแดกใส่ไปน้ำครับผม ส่วน เครื่องปรุงต่างๆเขาก็สิไปบอกในคลิปอีกเทื่อนึงแล้วก็เขียนไว้ให้ใต้คลิปนะครับเด้อ วันนี้มาเบิ่งผักเฮาใส่หลายพุ่น คนมักกินผักเนาะ ก็จะมีผัก ผักกะแยง ครับผม แล้วก็ผักอีเลิศครับผม ขาดบ่ได้เลยตัวนี้ ผักชีลาวครับ แล้วก็ต้นหอมใส่ไปน้ำ บวบน้ำแน่ครับ แล้วบักพริกร้อยหนาครับผมแล้วก็ ปิดท้ายด้วยผักอีตู่บ้านเฮานะครับผม โอเคครับผมเพื่อนๆครับผม เราก็สิไปเริ่มต้นเฮ็ดกันเลยเนาะครับเนาะ ไปครับผม ครับผมพี่น้องครับผม ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วครับผม เราก็สิมาใส่น้ำพริกกันนะครับผม ก็ได้ตำเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ตำเรียบร้อยใส่ไปเลยครับผม ว่าพื้นอ่อมเนี่ยครับผมประเภทอ่อมเราบ่ต้องใส่น้ำหลายนะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำก็สิออกจากผักมาอีก ใส่เกลือไปน้ำครับผม หนึ่งช้อนชานะครับ เร่งไฟจังหน่อย ปล่อยให้เดือดบาดนี้ ครับผมเดือดแล้วเราก็ใส่ฮวกลงไปเลยนะครับผม นะครับ ใส่ลงไปเลย เมนูแซ่บๆครับมื้อนี้ หากินยากเด้อครับ เป็นอาหารตามฤดูกาลคือกัน ครับผมเดือดแล้วบัดนี้เราสิใส่ผักเลยนะครับผม เราสิใส่บวบก่อนนะครับ ใส่ลงไป ผักหอมก็ใส่ไปนำเลย เมนูแซ่บๆครับมื้อนี้ครับผม อาหารอีสานบ้านๆเนาะ ผักชีลาว ผักกะแยง หอมด้วยผักกะแยง อ่ะ ผักอีตูไว้ทีหลังสุดท้ายหมู่กับพริกนี่แหละครับ บ่ต้องคนหลายเทื่อนะครับเด้อเดี๋ยวฮวกเฮามันสิเปื่อยมันสิแตก มันสิเละเทะนั่นแหละครับ <laughs> ค่อยๆคนค่อยๆแต่งค่อยเติมเอา บัดนี้เฮาก็สิใส่น้ำปลาร้าเนาะครับเนาะ อ่ะใส่โตมันนำ นี่แหละสินัวสิแซ่บก็อยู่หม้องนี้แหละครับผม ปลาร้าบ้านเฮาปลาแดกบ้านเฮานี่แหละครับ อ่ะขึ้นซะก่อนเดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนว่า รสชาติเป็นจั่งใดย้านมันเค็มโพดนะครับ ผงนัวผู้ใดมักก็ใส่ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นะครับเนาะแล้วแต่ผู้มักดอกหวา <laughs> ชิมจักหน่อย โอเคเลยครับผม พอแล้ว บัดนี้เราสิใส่ผักอีตูเลย ครับ โอเคแล้วครับผม ปึ๊บ น้ำปลาจักหน่อยบ่ ทำนี่ก็พอเนาะครับ ใส่ยามเดือดๆนี่แหละ สิได้หอมๆ โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วอีกเมนูหนึ่งซดน้ำร้อนๆได้เลยครับผม เดี๋ยวเราก็สิไปตักใส่ ถ้วยให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะไปกันครับเดี๋ยวปิดแก๊สก่อนปิดแก๊สปิดแก๊ส ครับพี่น้องครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยไปอีกเมนูหนึ่งครับผม นี่ครับผม อ่อมฮวกนะครับเนาะซดน้ำแซ่บๆร้อนๆสุดยอดเลยครับผม เฮาก็สินี่แหละกินน้ำข้าวเหนียวนึ่งแล้วนะครับผม ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ สุดยอดสุดยอดไปเลยเมนูนี้ครับผม บัดนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับผม ขอบคุณพี่ๆน้องๆ ขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปเฮ็ดกับข้าวของเฮาเนาะครับเนาะ ก็สิพยายามเฮ็ดให้เข้าใจง่ายเฮ็ดนำได้ทันที ก็สิได้เมนูง่ายๆมามาแนะนำเสมอนะครับผม มื้อนี้ก็ขอจากลาไปก่อนเนาะ สวยแล้วก็หิวข้าวแล้วเนาะครับผม ก็สิไปใส่นี่ละหมกฮวกนี่แหละครับ <laughs> โชคดีมีความสุขนะครับผม อย่าลืมช่อง Street Food on Tour นะครับเด้อกดติดตามไว้นำนะครับ เจอกันพ้อกันใหม่เมนูหน้าครับผม มื้อนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีงามๆด้วยครับผม โอเค